สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันเรื่องคำควบกล้ำครูฟ้าได้บอกเทคนิคการจำง่ายๆสั้นๆไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะครูฟ้าก็มีเทคนิคการจำง่ายๆสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย เพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเพิ่มเติมเสริมความรู้ สนับสนุนโดย กาแฟตราเขาไม่แคร์ กาแฟดีกาแฟแท้ แต่เขาไม่แคร์ เขาเลยไม่กิน สบู่ตรานกกาเหว่า ใช้ครั้งเดียวตัวเหนียวไปทั้งปี พัดลมตราเฮอริเคน บอกเลยว่าเย็นระเบิด หน้าผากเตลิดหนังหัวกระจาย โอ้ยเย็นหน้าผาก เมื่อสักครู่เราได้ฟังผู้สนับสนุนหลักในช่วงเพิ่มเติมเสริมความรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเข้าสู่เนื้อหาเรื่องคำควบกล้ำกันเลยค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ คำควบกล้ำแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งทริคการจำที่ครูฟ้าบอกในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ควบแท้จะออกเสียงพยัญชนะควบกล้ำสองตัวพร้อมกัน ส่วนควบไม่แท้จะออกเสียงพยัญชนะควบกล้ำเพียงตัวเดียวหรือออกเสียงซอโซ่ และทริคการจำที่ครูฟ้าจะมาบอกในวันนี้นะคะ นั่นก็คือบทท่องจำสั้นๆของคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ ที่จะช่วยให้เราได้รู้ว่า คำควบกล้ำแท้หรือคำควบกล้ำไม่แท้นั้น มีพยัญชนะควบกล้ำอะไรบ้าง ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำควบกล้ำแท้กันเลยค่ะ อย่างที่ครูฟ้าบอกในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ พยัญชนะที่นำมาควบกล้ำได้แก่ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน ซึ่งพยัญชนะควบกล้ำของคำควบกล้ำแท้นะคะ มีทั้งหมด สิบห้า รูป สิบเอ็ด เสียง อาอาจจะฟังดูเยอะใช่ไหมคะ แต่อย่างที่ฟ้าบอกนะคะว่าครูฟ้ามีทริคการจำง่ายๆสั้นๆค่ะ นั่นก็คือบทนี้เลยค่ะ กขอคอไปพบตราผลี นักเรียนลองฝึกท่องตามครูฟ้านะคะ กขอคอไปพบตราผลี และ สิบห้า รูป สิบเอ็ด เสียงมีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่รูปกันก่อนเลยนะคะ โดยการนำบทท่องที่ครูฟ้าท่องให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาแยกเว้นวรรคดังรูปนี้เลยนะคะ กขอคอไปพบตราผลี หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาแยกรูปโดยการนำรอเรือ ลอลิง วอแหวน ซึ่งเป็นพยัญชนะควบกล้ำมาใส่ทีละตัวพยัญชนะนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ กอไก่แยกรูปได้ดังนี้ กรอ กลอ และ กว ขอไข่แยกรูปได้ดังนี้ ขอรอ ขอลอ และขอวอ คอควายแยกรูปได้ดังนี้ คอรอ คอลอ และคอวอ ปอปาแยกรูปได้ดังนี้ ปอรอ ปอลอ พอพานแยกรูปได้ดังนี้ พอรอ พอลอ คำว่าตรา แยกรูปออกมาเป็นตอเต่ารอเรือ ส่วนคำว่าผลีแยกรูปออกมาคือ ผอลอ ผอผึ้งและลอลิง และนี่คือพยัญชนะควบกล้ำของคำควบกล้ำแท้นะคะ เราลองมานับกันดูนะคะว่าครบ สิบห้า รูปหรือไม่ เรามานับไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า และนี่ก็คือรูปของคำควบกล้ำแท้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเสียงกันบ้างค่ะว่ามี สิบเอ็ด เสียงอย่างไร ให้นักเรียนสังเกตขอไข่และคอควายนะคะ ซึ่งสองพยัญชนะนี้ออกเสียงเหมือนกัน ดังนั้น พยัญชนะที่นำมาควบกล้ำกัน จึงออกเสียงเหมือนกันนั่นเองค่ะ ครูฟ้าทำกรอบสีต่างๆไว้แล้วนะคะ เรามาดูกันที่กรอบแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือกรอบสีเขียว มีพยัญชนะควบกล้ำคือ ขอไข่รอเรือ และคอควายรอเรือ ซึ่งสองพยัญชนะควบกล้ำนี้นะคะ ยุบรวมเป็นหนึ่งเสียงค่ะ ต่อมานะคะ กรอบสีเหลือง ขอไข่ลอลิง และคอควายลอลิง สองพยัญชนะควบกล้ำนี้นะคะ ออกเสียงเหมือนกัน จึงยุบรวมเป็นหนึ่งเสียงค่ะ ต่อมากรอบสีเทานะคะ ขอไข่วอแหวนและคอควายวอแหวน สองพยัญชนะควบกล้ำนี้ออกเสียงเหมือนกัน จึงยุบรวมเป็นหนึ่งเสียงนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูที่วงกลมสีน้ำเงินนะคะ พอพานลอลิง ซึ่งครูฟ้าได้โยงไปที่วงกลมสีน้ำเงินอีกวงหนึ่งนั่นก็คือผอผึ้งและลอลิง ซึ่งสองพยัญชนะควบกล้ำนี้ออกเสียงเหมือนกัน จึงยุบรวมเป็นหนึ่งเสียงนั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมานับเสียงของพยัญชนะควบกล้ำแท้กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ด ตอนนี้เราได้รู้จักทั้งรูปและเสียงของพยัญชนะควบกล้ำแท้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการยกตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ เรามาดูแต่ละรูปและเสียงกันเลยนะคะ กอไก่รอเรือ ยกตัวอย่างคำเช่น กราบ กรุง แกร่ง กอไก่ลอลิง ยกตัวอย่างคำเช่น กลม เกลียว กล้า คอควายรอเรือ และขอไข่รอเรือ ยกตัวอย่างคำเช่น คราง เครื่อง คอควายลอลิง และขอไข่ลอลิง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า คาน คล้าย คลื่น ขลัง คอควาย วอแหวน ขอไข่ วอแหวน ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ควาย ความ ขวาง ขวาน ตอเต่า รอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ตรวจ เตรียม ตราบ ปอปา รอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ปลอด ปราบ ปอปา ลอลิง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ปลอด ปล้อง พอพาน รอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า พระ พราง พราย พอพาน ลอลิง และผอผึ้ง ลอลิง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า พลวง พล้ำ พลาด และนี่คือ สิบห้า รูป สิบเอ็ด เสียง และการยกตัวอย่างคำของคำควบกล้ำแท้นะคะ ต่อไปเราไปดูคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ ทริคการจำคำควบกล้ำไม่แท้คือบทนี้เลยค่ะ เศรษฐีเศร้าจริง ลงสะไซ นักเรียนท่องตามครูฟ้านะคะ เศรษฐีเศร้าจริง ลงสะไซ จากบทท่องนักเรียนสังเกตเห็นตัวพยัญชนะสีแดงไหมคะ และนั่นคือพยัญชนะควบกล้ำของคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย สอศาลา รอเรือ จอจาน รอเรือ สอเสือ รอเรือ และซอโซ่ รอเรือ ต่อไปเราไปดูการยกตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ จอจาน รอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า จริง สอเสือ รอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สง สร้าง เสริม สร้อย สอศาลา รอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สี เศร้า ศรัทธา เศรษฐี ซอโซ่ รอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ไซ จากคำตัวอย่างข้างต้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำนะคะจะออกเสียงพยัญชนะควบกล้ำเพียงตัวเดียว หรือออกเสียงซอโซ่ ซึ่งจุดนี้สามารถเป็นข้อสังเกตของคำควบกล้ำไม่แท้ อย่างทริคแรกที่ครูฟ้าบอกในคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เทคนิคการจำที่ครูฟ้ามอบให้ในวันนี้ หากเราฝึกอ่านฝึกเขียนก็จะช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเรื่องคำควบกล้ำด้วยนะคะ และในครั้งถัดไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นไว้รอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ครูฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบาย
I feel something family.